ก็เดียได้ยินเขานินทาเดียเป็นเมียน้อย
เราไม่เห็นจำเป็นต้องลดตัวไปคบกับคนพวกนั้นเลย
คนอะไร วันๆไม่มีงานทำเอาแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่นอยู่ได้
อีบ้านนอกเนี่ย
ฟาง นี่คุณกับเพื่อนอยากรู้อยากเห็นชีวิตของคนอื่นขนาดนั้นมากเลยเหรอ
นี่คุณ ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง คุณไปถามฉันหน่อยแล้วว่าเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรอะ
นี่ คุณจำเจ๊หอยเจ้าของตลาดได้ไหม คุณรู้ไหมว่าอีผัวเจ๊หอยเนี่ยไปมีกิ๊กเป็นอีส้มที่ขายผักอยู่ที่ตลาด แล้วเมื่อเช้าอ่ะเจ๊หอยไปบุกตบอีส้มจนหน้าหงายไปเลยอะคุณ
อืม นี่คุณตื่นตั้งแต่เช้าแล้วให้ผมอุ่นกับข้าวเมื่อคืนกินเพราะเอาเวลาไปยุ่งเรื่องชาวบ้านอีกแล้วใช่ไหม
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องคนอื่นหรอก ฉันก็แค่ผ่านไปเห็นแล้วก็ได้ยินอะ
วันที่ยี่สิบมีเพื่อนบ้านย้ายมาใหม่สภาพดูยากจนต้องไปเล่าต่อ น้องใหม่ลูกเจ๊กุ้งท้องไม่มีพ่อคุณชายท้ายซอยหย่ากับเมียเพราะเอาคนใช้ไปเป็นเมีย
ฉันก็แค่เขียนไว้ขำๆอะไม่ได้จริงจังอะไรสักหน่อย
อย่างนี้ไม่เรียกจริงจังอีกเหรอฟาง ผมว่าคุณเสพติดการยุ่งเรื่องชาวบ้านมากเกินไปแล้วนะ นี่ถ้าว่างมากอะไปหางานทำดีกว่าไหม
นี่ นี่คุณบอกว่าให้ฉันไปทำอะไรมีประโยชน์มากกว่ายุ่งเรื่องชาวบ้านงั้นเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นฟาง ผมแค่ อยากให้บ้านเรามีรายได้เพิ่มอีกทางแค่นั้นเองเผื่อว่าอนาคตเกิดอะไรขึ้นเราจะได้มีเงินสำรองไว้ไง
โอ้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก หน้าที่การงานคุณก็มั่นคงจะตาย แล้วอย่างฉันไม่ยอมไปเหนื่อยอะไรแบบนั้นหรอก โอ้ย คุยกับคุณนี่มันอารมณ์เสียจริงๆเลย ไปหาคุณทรายเมาส์มอยเรื่องเจ๊หอยดีกว่า เจ๊หอย อือหือ นี่ หัวไม่ดี ไม่น่าคบ
สวัสดีค่ะ คือฉันชื่อเดียนะคะ ส่วนนี่สามีฉันชื่อกรณ์เราสองคนเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ก็เลยอยากมาทำความรู้จัก เอาของฝากมาให้ด้วยค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ ฉันชื่อฟางนะคะ ส่วนนี่ กันสามีฉันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เออว่าแต่พวกคุณย้ายมาจากไหนเหรอคะ แล้วมีลูกหรือยังอะคะ แล้วนี่ทำอาชีพอะไรอะคะ เออบ้านนี้เช่าหรือว่าซื้ออะคะ
ถามอะไรแบบนั้นนะไม่มีมารยาทเลย
นี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ยังไงเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนี่เนาะ ต้องทำความรู้จักกันไว้ใช่ไหมคะคุณเดียคุณกรณ์
ครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันตอบได้ เราสองคนเพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็ยังไม่มีลูกด้วยกัน ส่วนบ้านนี้ ก็เช่าอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องงานก็
อ๋อผมทำเกี่ยวกับด้านการเกษตรนะครับ ผักผลไม้พวกนี้ก็มาจากในสวนผมนี่แหละครับ
อืม ส่วนฉันทำงานเป็น
เออ พอพอพอค่ะ ฉันไม่อยากรู้จักพวกคุณแล้วอะเพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีใครเขาทำอาชีพกระจอกแบบพวกคุณเลยอะ ฉันเลยคิดว่าฉันไม่อยากจะลดตัวไปเป็นเพื่อนบ้านกับพวกคุณอะ ขอตัวนะคะ
ฟาง ทำไมทำตัวน่าเกลียดแบบนี้เขาอุตส่าห์มาทำความรู้จักกับเรานะ
นี่ เราไม่เห็นจำเป็นต้องลดตัวไปคบกับคนพวกนั้นเลย มันไม่มีประโยชน์เลยคุณ อีกอย่างในหมู่บ้านเนี้ย ฉันก็มีเพื่อนเป็นคุณหญิงคุณนายทั้งนั้นน่ะ ถ้าเกิดเขารู้ว่าฉันไปคบกับคนแบบนั้นนะหืมอายเขาแย่เลย เป็นขี้ปากเขาไปทั่วแน่ๆเลยอะ
ต้อง ขอโทษคุณกรณ์กับคุณเดียด้วยนะครับที่ ภรรยาผมพูดไม่น่ารักกับคุณเลยยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ขอตัวก่อนครับ
คน ข้างบ้านที่เพิ่งย้าย มาใหม่ มีฐานะ ยากจน ทำไร่ทำ สวน ต้องเช่าบ้าน อาจจะมีมายืมเงิน ไม่น่าคบ เฮ้ย ไปเล่าให้เจ๊หอยคุณแซนแล้วก็คุณปิ่นฟังดีกว่า
หยุดเลยนะฟาง นี่จะไปเล่าเรื่องเสียหายๆของคุณกรณ์คนเดียวให้เพื่อนคุณฟังอยู่แล้วใช่ไหม
เรื่องเสียเสียหายอะไรคุณนี่มันเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะก็พวกเขาดูจนดูไม่น่าคบจริงๆอ่ะฉันก็แค่จะไปเตือนเพื่อนๆในหมู่บ้านอ่ะคุณอ่ะถอยไปดีกว่าไปฉันจะรีบไป
ฟางคุณยังไม่รู้จักเขาดีเลยจะเอาเขาไปนินทาได้ยังไง
แล้วคุณน่ะรู้จักเขาดีแล้วเหรอถึงปกป้องเขาอยู่ได้อ่ะ ฉันน่ะมองแป๊บเดียวฉันก็รู้แล้วว่าสองคนนั้นเป็นคนยังไงอ่ะนี่คุณน่ะอย่ามายุ่งดีกว่าไปไปถอยไปอุ้ย
ฟาง ตั้งนาฬิกาปลุกตีห้าทำไมเนี่ย ฟาง ตั้งนาฬิกาปลุกตีห้าทำไมมีธุระอะไรหรือเปล่า
ฮะ ตีห้าแล้วเหรอ ฉันต้องไปตลาดแต่เช้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณเพิ่งไปตลาดมาเมื่อวานไม่ใช่เหรอแล้วจะไปทำไมอีกอ่ะ
ก็วันเนี้ยฉันต้องเป็นตัวแทนกลุ่มต้องไปสอดส่องเรื่องของคนในหมู่บ้านเช้าเช้าแบบเนี้ยได้ยินเรื่องของคนเยอะดีอ่ะ
ฟาง นี่คุณกับเพื่อนอยากรู้อยากเห็นชีวิตของคนอื่นขนาดนั้นมากเลยเหรอแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ
ก็สิ่งที่ฉันทำอ่ะมันไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลยคุณไม่เห็นต้องบ่นเลย
นี่มันไม่เดือดร้อนก็จริงแต่มันคือการละเมิดสิทธิของคนอื่น แล้วตั้งแต่ที่คุณยุ่งเรื่องของชาวบ้านเนี่ย คุณไม่ใส่ใจดูแลผมแล้วก็ไม่พูดคุยกับผมเหมือนเมื่อก่อนด้วย
โอ้ยการโตขนาดนี้แล้วคุณก็ดูแลตัวเองได้แล้วไหม แล้วนี่เราก็แต่งงานกันมาตั้งนานแล้วมันไม่มีเรื่องอะไรที่เราต้องมานั่งคุยกันแล้วไหมอะ แล้วคุยทีไรเนี่ยคุณก็ไล่ให้ฉันไปหารายได้เสริมตลอดเลย โอ้ยน่ารำคาญ ไปอาบน้ำดีกว่า
เป็นอะไรอะทำไมหน้าเศร้าแบบนี้
ก็เมื่อกี้เดียไปตลาดมา เราเจอพวกแม่ค้าแล้วก็คนอื่นๆอ่ะเขามองเดียแปลกๆแล้วก็ซุบซิบกัน เดียว่าเขาคงนินทาเราอยู่แน่ๆอะ
ทำไมถึงคิดว่าคนอื่นเขากำลังนินทาเราอยู่อะ
ก็เดียได้ยินที่เขานินทา บอกว่าเราสองคนอ่ะเป็นพวกคนจนดิ้นรนมาเช่าบ้าน แถมบางคนยังบอกด้วยว่าเดียเป็นเมียน้อย
หืม
เพราะอยู่แต่ในบ้าน
นี่ใครเขาเอาเราไปนินทาเสียเสียหายแบบนี้เนี่ยนี่ใส่เสียจริงๆเลยอะ ทั้งๆที่เราไม่เคยยุ่งกับใครเลยนะ
ก็ถ้ามันไม่ได้จริงอย่างที่คนอื่นเขานินทาเขาไม่เห็นต้องร้อนตัวอะไรเลยนี่ ยกเว้นว่า มันจะจริงอย่างที่เขาพูดอะถึงได้ร้อนตัวกันอะ
นี่ คุณเป็นคนเอาเรื่องฉันไปนินทาให้คนอื่นฟังใช่ไหม เพราะนอกจากคุณแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ได้ไปบอกเรื่องพวกนี้กับใคร
เขาเรียกว่า เล่าสู่กันฟังอะฉันก็แค่ไปเล่าให้คนอื่นฟังส่วนคนอื่นเขาจะเอาอะไรไปพูดกันต่อเนี่ยฉันก็ไม่รู้ด้วยหรอกนะ
ทำตัวสูงส่งเหยียดฉันกับสามีแต่ตัวคุณเองก็ไม่ได้ดูสูงส่งอะไรเลยแถมยังต่ำอีกด้วย คนอะไร วันๆไม่มีงานทำเอาแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่นอยู่ได้
อีบ้านนอกเนี่ยนี่แกกล้าด่าฉันเหรอ
ใช่ฉันด่าแล้วก็ด่าต่อหน้าด้วยไม่ทำตัวลับหลังแบบคุณหรอก นี่โรงเรียนไม่ได้สอนมาหรอคะว่ามีอะไรเนี่ยก็ให้พูดกันตรงๆไม่ใช่พูดจาลับหลัง หอ หรือว่า คุณไม่มีการศึกษาคะ
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอตบปาก
มาสิ อย่าคิดนะว่าฉันจะปล่อยให้คุณตบแล้วก็นินทาฉันฟรีๆมาสิเข้ามาสิเอาไหมล่ะ
โอ้พอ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 หยุดเลยครับทั้งคู่เลยอย่ามีเรื่องกันเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าบ้านเถอะ
จำไว้เลยนะถ้าคุณเอาเรื่องฉันไปนินทาอีก คราวหน้าฉันไม่ยอมแน่
อ้าวกัน คุณติดขายบ้านทำไมอ่ะ อ๋อ นี่หรือว่าคุณจะซื้อบ้านใหม่ อืมก็ดีนะฉันก็อยากอยู่บ้านหลังใหญ่ๆเหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่หรอก ผมจะขายบ้านนี้แล้วเอาเงินไปจ่ายหนี้ ส่วนที่เหลือ ผมจะไปเปิดร้านข้าวเล็กๆที่ต่างจังหวัด
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอยู่ๆคุณต้องขายบ้านแล้วไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เรื่องของเรามันน่าสนใจเหมือนเรื่องของคนอื่นแล้วเหรอคุณถึงได้อยากรู้อะ
นี่ คุณหยุดประชดแล้วรีบบอกฉันมาเลยว่าทำไมคุณต้องขายบ้านอ่ะ
ก็ผมตกงานไง ผมพยายามจะบอกคุณมาตลอด แต่ก็ไม่เห็นว่าคุณจะทำอะไรเลย เพราะคุณไม่ว่างฟังไงเอาเวลาไปยุ่งแต่เรื่องของชาวบ้าน
เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
นี่พวกแกจะออกมาดูทำไมเนี่ย ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนักเหรอ
ฟาง รู้สึกยังไงอะ เวลามีคนอื่นมารู้ในเรื่องที่เราไม่อยากให้รู้อะ
คุณกันใจเย็นๆก่อนนะคะ ค่อยๆคุยกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ค่อยๆคุยกันดีกว่านะครับ ใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์นะครับจะมีปัญหา
ไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน นี่มันเรื่องของบ้านฉัน ไม่ต้องมายุ่ง
พอเถอะฟาง เอางี้ ผมว่าต่อไปนี้ชีวิตเราจะลำบากมาก แล้วผมก็คิดว่าคุณคงทนความลำบากไม่ไหว เราหย่ากันดีกว่าเนาะ
ไม่เอาอ่ะ ฟังไม่อยาก ฟังขอโทษอะกัน ต่อไปนี้ฟังจะปรับปรุงตัวเองใหม่นะ
เออ <coughs> คุณกันครับ ถ้าคุณกันได้งานใหม่เนี่ย ยังจะขายบ้านหลังนี้ไหมครับ
ทำไมล่ะครับ
อ๋อ พอดีตำแหน่งผู้ช่วยด้านการเกษตรที่บริษัทผมอะครับ มันว่างอยู่ คุณกันสนใจไหมครับ
เดี๋ยวนะ นี่ คุณไม่ใช่ชาวสวนธรรมดาหรอกเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ ที่บอกว่าทำงานด้านการเกษตรเนี่ย คือพี่กรณ์เขาเปิดบริษัทให้คำปรึกษานำเข้าส่งออกสินค้าการเกษตรต่างหากค่ะ
ครับ ที่ผมแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าต้องลงพื้นที่ไปหาลูกค้าครับ
อ๋อ แบบนี้เองเหรอคะ เอ่อ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เอาพวกคุณไปพูดเสียหายๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วง แถมยังเสนองานให้สามีฉันอีกอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ถ้าคุณกันสนใจงานนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกัน
สนใจครับผมสนใจครับยังไงขอบคุณมากนะครับ
ส่วนคุณฟาง ถ้าอยากช่วยคุณกันหารายได้ ก็มาเป็นตัวแทนให้บริษัทฉันสิคะ
คุณเดียไม่โกรธฉันเหรอคะ ที่ฉันเอาเรื่องของคุณเดียไปพูดอะ
มันก็โกรธนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย ก็ช่วยแก้ข่าวให้ด้วยละกันค่ะ
ได้ค่ะ ต่อไปนี้ฉันจะสนใจความรู้สึกคนใกล้ตัวมากกว่าความรู้สึกของคนอื่นนะคะ แล้วฉันก็จะไม่เอาเรื่องของคนอื่นไปพูด ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไงล่ะ ยุ่งเรื่องชาวบ้านจะเกือบเสียสามีไปแล้วนะ ต่อไปนี้อย่าทำอีก เรื่องชาวบ้านนะไม่ต้องยุ่งให้มากก็ได้เอาเวลามาทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นดีกว่า โอเคไหม
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอโทษนะคะ
จงอย่าสนใจชีวิตของคนอื่น จนลืมสนใจชีวิตของตนเอง จงเอาเวลาที่ใช้ตัดสินคนอื่น มาปรับปรุงแก้ไขชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น แล้วชีวิตของเราจะมีความสุขมากกว่ายุ่งเรื่องของคนอื่นแน่นอน
เออ
งานเป็น
พอพอพอค่ะ ฉันไม่อยากรู้จักแล้วอะค่ะ คือ อะไรวะ
เพราะคนในหมู่บ้านไม่มีใครทำอาชีพกระจอกแบบพวกคุณเลย
เออ โอเค ฉันไม่อยากรู้จักพวกคุณแล้วอะค่ะ
ฉันก็เลยไม่อยากจะรบกวนไปเป็นเพื่อนบ้านคุณแล้วขอตัวนะ
อ่าเข้าที่ทะเลเอาพอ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 
งานเป็น
เออพอ พอพอค่ะ ฉันไม่อยากรู้จักพวกคุณแล้วอะค่ะ คนในหมู่บ้านเนี้ย ไม่มีใครเขาทำกัน อาอาชีพกระจอก
อ่า
ไม่มีใครเขาทำอาชีพกระจอกแบบพวกคุณนะคะ
อ่า
ก็วันเนี้ย ฉันต้องไปเป็นตัวแทนกลุ่ม ต้องไปสอดส่องเรื่องของชาวบ้านอะ นี่คุณรู้ไหมว่าเช้าเช้าแบบเนี้ย มีเรื่องให้
ได้ยินเรื่องชาวบ้าน
ฉันจับนมทารินหมด
เช้าเช้าแบบเนี้ย มีเรื่องให้เสือกให้เสือก
ใช่ให้เสือกเยอะดี
เอาเข้ามาอยู่ตรงนี้
<laughs> มีเรื่องให้อะไรนะ
มีได้ยินเรื่องชาวบ้านเยอะดี
เออ ได้ยิน
นี่ นี่คุณเป็นคนเอาเรื่องของฉันกับสามีเนี่ยไปนินทาให้คนอื่นฟังใช่ไหม เพราะนอกจากคุณแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ไปบอกเรื่องพวก <laughs> เอามาเถอะ